กองสวัสดิการสังคม กองสวัสดิการสังคมเริ่มต้นจากความมุ่งมั่นที่จะดูแลคนในชุมชนให้ได้รับการดูแลและช่วยเหลืออย่างทั่วถึง ส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการสวัสดิการสังคม แก่เด็ก สตรี ผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ด้อยโอกาส สงเคราะห์เด็กและเยาวชนผู้พิการทางร่างกายและสมอง ผู้ถูกทอดทิ้งเร่ร่อนไร้ที่พึ่ง ถูกทำร้ายร่างกาย หรือครอบครัวที่ประสบความเดือดร้อน และเผยแพร่ความรู้ด้านจิตวิทยา การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ผู้พิการ เพื่อให้ประชาชนชาวเนินเพิ่มได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงและเป็นธรรม มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุขในการใช้ชีวิต และเป็นกำลังในการพัฒนาท้องถิ่นต่อไป หน่วยตรวจสอบภายใน หน่วยตรวจสอบภายในเป็นหน่วยงานที่จัดตั้งขึ้นเพื่อให้บริการต่อฝ่ายบริหารด้านการให้หลักประกันและการให้คำปรึกษาแก่หน่วยงานในสังกัด ปฏิบัติงานโดยอิสระ ปราศจากการแทรกแซงในการปฏิบัติหน้าที่ ตรวจสอบ และประเมินผลการดำเนินงานกิจกรรมต่างๆ ภายในองค์การบริหารส่วนตำบลเนินเพิ่ม เพื่อให้ความมั่นใจต่อความมีประสิทธิภาพ ประสิทธิผลของการดำเนินงาน และความคุ้มค่าของการใช้เงิน รวมทั้งความถูกต้อง เชื่อถือได้ของข้อมูลทางการเงิน และอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ผู้นำท้องถิ่นฝ่ายปกครอง ทำหน้าที่ช่วยเหลือ ส่งเสริม สนับสนุน แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน และบูรณาการการทำงานร่วมกับส่วนราชการ องค์กรต่างๆ และท้องถิ่น นำโดย กำนันนิคม ยวนแหว กำนันหญิงคนแรกของตำบลเนินเพิ่ม และท่านผู้ใหญ่บ้าน สารวัตรกำนัน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน และแพทย์ประจำตำบลทั้ง 19 หมู่บ้าน ตลอดระยะเวลานับ 25 ปี องค์การบริหารส่วนตำบลเนินเพิ่ม พัฒนาองค์กรโดยยึดหลักธรรมาภิบาล พัฒนาบุคลากรให้พร้อมทั้งด้านความรู้และคุณธรรม เพื่อการบริการประชาชนอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม คณะผู้บริหารท้องถิ่น นำโดยท่านนายกนันทพงษ์มาอ้น ท่านประธานวินยูเถื่อนเทียม และสมาชิกสภาอบต.กำนันนิคมยวนแห่ว และผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำฝ่ายปกครอง ทั้ง 19 หมู่บ้าน ภายใต้การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ทั้งกลุ่มพลังมวลชน กลุ่มสตรีแม่บ้าน ชมรมผู้สูงอายุ ผู้นำทางศาสนา สถานศึกษา โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ อาสาสมัครสาธารณสุขหมู่บ้าน และกลุ่มองค์กรต่างๆ ได้ร่วมกันพัฒนาชุมชน จากถิ่นทุรกันดาร ห่างไกลความเจริญ สู่เส้นทางการท่องเที่ยว และเศรษฐกิจแห่งภาคเหนือตอนล่าง จุดเชื่อมต่อระหว่างภูมิภาค สร้างรายได้กระจายสู่ชุมชน พัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนที่ดียิ่งกว่าเดิม